ดีครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox Garden กันครับวันนี้เราจะ มาเล่นในนี้กันครับนั่นทุกคนดูสวนคนอื่นนู่น นี่คือสวนคนอื่นอันนี้ก็คือสวนคนอื่นนี่ก็คือสวนคนอื่นและนี่สวนผม
เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอบ้านเราไม่มีระเบียงข้างๆและแพลวคิดว่าไม่มีใครสามารถปีนขึ้นมาแถวนี้ได้แน่
ๆมันมีจริงๆนะเชื่อพี่เถอะ
ระหว่างที่เรากำลังยืนคุยเรื่องผีจากท้องฟ้าสว่างๆบ้านเราก็คืมอยู่จุดเดียวพี่พุทธหลอนถึงขนาดเอาพระมาตั้งทุกจุดในบ้าน ทุกคนเชื่อจริงๆเหรอว่าผีมันมีจริงแต่ด้วยความสบายใจของพี่พุทธเธอเลยตัดสินใจจะลองไล่ผีดูแล้วก็อยากรู้ว่าเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงลักษณะแบบไหน
มันเป็นยังไงเสียงเหมือนเสียงเด็กร้องไห้
เดี๋ยวนะเสียงคล้ายๆเสียงเด็กร้องไห้เหรอเราเหมือนเคยได้ยินมีใครบอกว่ามันคล้ายเสียงอะไรวะมันอาจจะไม่ใช่เสียงผีก็ได้มีใคร
นี่ คูณ20อะครับ
งั้นตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าเสียงนี้คือเสียง
คูณ20หมุนหมุน
ดูนะดูนะ
หมุน หมุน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  หมุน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 
เปิดมาได้เลย
หมุน หมุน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  ใครอะ แล้วใครเคาะอะ ดูเจอรี่ของเองก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณ เย้ มันให้เขา
เองแล้วก็เอามาให้เขาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากได้ผมอยากได้นะผมอยากได้
นั่นเขาให้ผลเพื่อนก่อน นี่คือการตอบแทน
เดี๋ยวปักสติ๊กเกอร์ด้วย เอ็ม มา เอาละ
ไม่
เอาละ
เนี่ย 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 เอ้า
เอา
มันออกเกมแล้วเหรอ
อันนี้ บอกจะบอกว่ามันจะขโมยตามเขา
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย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  เนี่ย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  หมุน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 เนี่ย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 หมุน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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย happy happy happy
เองแต่อีกนิดเดียวเขาก็จะกลายเป็นพี่โมโนเกะตัวปลอมแล้วเด้อ จริง อีกไม่กี่
เองมี900เหรอโอเคเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปซื้อเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปขายว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่ ของเองมีของเองเยอะกว่าเขาอีกเนี่ยของเขาเท่านี้เองของเขามีของเองเยอะกว่าเขาอีกของเขาเท่านี้เอง
ไม่
อะไร
What the หน่วยสิบ ล้านหน่วยสิบ
อะไรของเขาอยู่ทางนี้
ร้อย ไม่เขาจะนับของเพื่อน
ด้านล่างอ่ะ
หน่วยสิบล้านพันหมื่นแสนล้าน โอ้ my god โอ้ my god
ไม่สรุปของเขาหรือ ของเขาหรือของเองอันไหนเยอะกว่า
ของแบบ พอดูอันนี้มันอันนี้
ไม่เขาแค่ถามว่า ของเขาหรือของเองอันไหนเยอะกว่า
ก็จะของเขาอยู่แล้วปะ
เดี๋ยวเขาปี FC ก่อน ขอเพื่อนก็ได้ ขอเพื่อน ไม่อยากได้
แต่เขาขอเปลี่ยนแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะได้เป็นพี่โมโนเกะตัวปลอม
สรุปพี่อินุสเกะหรือพี่อะไรนะ
พี่โมโนเกะ
พี่โมนาเกะ
โมโนเกะ
โม
ที่โมโนเกะ
พี่โมนาเกะ
โมโนเกะ
โมโนเกะ
ใช่
พี่โมนาเกะพี่โมนาเกะ
ตัวละคร What the fuck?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 
ถ้าเพื่อนไม่ให้เขาเขาจะขโมยดอกไม้สุดที่รักของมัน
What the? What the? What the?
ขโมยไง
เองดู What the fuck?
เขามี
What the fuck?
เองเขาจะบอกเลยเขาขโมยผลไม้มัน
Oh my god อันนี้มันเดือ
Robux เขาเหลือ
ไหนพี่โมโนเกะเขาขอ
สวัสดีค่ะวันนี้ผมไม่นี่นะคะผมมาดู Robux ผมเฉยๆ Robux เขาเหลือ73อะ Robux เขาเหลือ73
ทุกคนครับ นี่คือเกมแนว A Dusty Trip
เพราะอะไรรู้ไหมที่ Robux เขาเหลือ73เพราะมันดู
เราต้องกลับมาสุ่มอีกแล้วเลยเนี่ย
เขาขโมยผลเพื่อนมา
ขอเลยเกมตกปลาอย่ากลายเป็นอย่างนี้เลย
จริง อันนี้เขาขโมยมาจริง
คือจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้
ไม่เชื่อเอง
ครับที่มีค่ายเกมไปซื้อ
เองอยากได้สุดเลย
เกมตกปลานะครับ
อันเนี้ย
คือค่ายเกมเดียวกันกับเกมนี้แหละ
แบบ เองอยากได้ไหมเป็นดอกไม้หรืออะไรอะ
คือเขาก็มาซื้อเกมนี้เหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นแบบอย่างที่เห็นนะครับ
แบบ เขาขโมยมันมา
ตอนนี้เกมตกปลาอาจจะยังปกติอยู่แต่อนาคตไม่แน่ใจครับ
นี่เองอีกแป๊บเดียวเขาก็จะกลายเป็นพี่โมโนเกะตัวปลอม
เรามาในกลางทะเลทรายนะฮะรอบนี้กลับมา
นี่เขาแค่เองหาสกิลแบบนี้ให้เขาหน่อย
เพราะว่ามีเครื่องบินครับ เครื่องบินมาฮะเฮลิคอปเตอร์มาแล้วคราวนี้เครื่องบิน และแน่นอนครับเป็นการสุ่มใน
เอง เอ้า อะไร
กางเกง
เฮ้ยกากว่ะกากกากว่ะ คุณนี่ คุณนี้ครับกากว่ะ ไอ้กาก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 ดูของเขาของเขา เขาขโมยเพื่อนมา
มาออกมากินข้าว เร็ว แมงวันตอมหึงแหงเลยเนี่ย อีโชกุนไปไหนอ่ะ
ด้วย
ไม่รู้
โชกุนมากินยา เนี่ยเอา ใครปิดขี้เกียจ
ขายหอยอะไร
เต้นแบบเย้เอานี้ออก
อะไรลูก เติ้ลเหยียบออกเข้ามาเอง เลยเอ้ย
ป๊าป๊าดูนี่ ตอนนี้ Robux หนูเหลือ หนูจะบอกเลยตอนนี้ Robux หนูเหลือ7อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ Robux หนูเหลือ75เหลืออะไรเพราะหนูขโมยเพื่อนมา
ขโมยอะไร
ขโมยผลนี่มา
แล้ว
ของเพื่อนอะ
ไง
เอ๊ะทำไมเองอยากให้ได้ตังค์เท่าเขาอ่ะ
ยังไม่หมด
หรือว่าต้องเป็นคนที่แบบใส่หมวกแบบนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร
เดี๋ยวเขาเอาไปขายก่อนนะเนี่ย
ซึ่งได้ใช้ชีวิตวัยมัธยม
ไม่ค่ะ
แต่ผมว่ามันก็เป็นวัยที่สนุกดีเหมือนกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนวัยผู้ใหญ่ที่ต้องทำอะไรที่ผู้ใหญ่เขาทำกันอย่างเช่นจ่ายค่าไฟหรือว่าทำภาษี การทำภาษี วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงวัยเรียน โดยจะแบ่งประเภทของนักเรียนที่ผมเคยเจอจากประสบการณ์ตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยม
เต้น เอาทำไมเอาไปวางแล้วเอาเถิบอันนี้ไปวางที่อื่นเอานั้นมาวางตรงนี้
เป็นเพื่อนนี้หน้าเกย์นั่นก่อน
เอานั้นมาวางตรงนี้
เอานี่ไงมันเป็น
เอ็งมาหยิบช้อยให้เขาหน่อย
ฮะ ใช้เขาอีกแล้ว แบตเองเหลือเท่าไหร่ แต่ของเขา75
มันจะล้มมันจะล้มมันมีเห็ดอยู่ด้วยนะ
นี่วางไว้ไหนอ่ะ
ผัดเห็ดกินเนี่ยผัดเห็ด
ป่นเห็ดนี่หนูจะกินผัดเห็ดเนี่ย
อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ไหม
นี่ อันนั้นซุปหน่อไม้ ป้าหนูเขาทำมาให้เมื่อวาน เนี่ยน้ำยาส้นตีน นี่น้ำยาส้นตีน
การ์ตูนหมาภาพแตกการ์ตูนเด็กน้อย
น้ำยาตีนไก่ไม่ใช่เหรอ
เออ <laughs>
จอสันนะ
ป้าหนูขอวางหน่อย
แต่ไม่เป็นไรของเขา
วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกเรดูมีม
ไป
ต่อหน้าฉัน
ที่
ไอ้นั่นไอ้
นี่
ปันไปไหนล่ะ
หน้าเห็ดเข็มทองนะ
ยอมสนิท
ฮะ
ไม่ใช่เข็มเข็ม
เอาล่ะ
อะไร
ยาวเล็ก
อะไรอ่ะ
นี้นะครับเราจะ
โทรศัพท์ไปไหนล่ะ
ว่าอินเทอร์เน็ตน่าจะมีคลิปอะไร
iPad เหรอ
เจ้า
หาย
มันเดือยสายชาร์จมันหัก
ต้องการ การ
ไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูเลย
ชาร์จไม่เข้า
เหรอ
ครับพวกเกเรทั้งหลาย
ของประเทศเมื่อเร็ว
เสียกี่ร้อยวะ
อะไรแมว
ไม่รู้
ไม่กี่ร้อยหรอกมั้งไปถามมันเห็นยายแดงเขาไปเปลี่ยนโทรศัพท์เขาอยู่เดือยมัน
1,000
ไอ้มีแมวนั่นทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู เนี่ยไอ้มีแมวนี่มันจะมาระบาด
มา มากิน
เห็ดเข็มทองใหญ่
ในช่วงปีใหม่นี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่มีมใหม่นะไอ้น้องนะเดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมีหน้านิสสันมีข้าวเหนียวแล้วก็มีส้มตำวะ โรบอสวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ
มา
เฉินหวานจือเธอเสร็จแน่
<laughs> โรบอวันนี้ ผมจะมากินส้มตำครั้งแรก
มา
มันอร่อยมาก ผมจะรอกินอีก โน แล้วคำนั้นก็จะโผล่มาในทีนี้ ผมรู้สึกว่าเผ็ดมากๆ
พี่สาวกับน้องชายแต่งงาน
โรบอเผ็ดมาก อีสาน อาหารอีสานไม่แพ้ภาคไหนในประเทศไทยนะเผ็ดจัดจ้าน
แต่ตอนกำลังแลกแหวน
นัวแถมชายคนนี้เขายังร้องความเป็นอีสานมาด้วยอีสาน
พี่เขยดันคุกเข่าขอเจ้าสาวของน้องชายแต่งงานชูวินเฉิน
เดี๋ยวนี้มันอะไรเนี่ยภาพด้านบนคือแกะปีโป้แล้วมันไม่ออกมันออกแค่อย่างเงี้ย
นายเป็นพี่เขยฉันนะ อาเฉิน นายทำอะไร คุณยอมแต่งงานกับผมไหมแท้จริงแล้วเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็มาสู่ขอด้วยความยินดีแต่กลับถูกแม่ของฝ่ายหญิงเล่นงานเข้าให้นี่คือสินสอดที่ผมจะยกให้กับพี่นอ
สีหน้าของคนแกะปีโป้แล้วมันเป็นอย่างนั้น มันจะมีปีโป้โยเกิร์ตใช่โยเกิร์ตที่แกะออกมาแล้วมันจะติดข้างบนอ่ะใครที่แกะแล้วมันไม่ติดข้างบนเลยคือแบบ
888,000 และเครื่องประดับทอง ผมจะดูแลพี่นอวินให้ดีก็ดีต่อพี่เขยเหมือนกันรับไปเถอะครับแต่ว่านะพี่เขย
พระเจ้ารักคุณเป็นพิเศษแต่ นี่
น้องเมีย ในเมื่อพี่เขยมาแล้ว
ผิดหวังในตัวเอง
แม่ผมก็ควรจะ
ฮะ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพากให้ฟัง วันนี้ครับผมขอตัวหนังที่หนึ่งดูหนังเรื่องอะไรครับฮะกูแต่งตัวมาขนาดนี้มึงไม่รู้ว่ากูดูหนัง
น้อยปูทะเลตัวใหญ่
กูดูโดราเอมอนนะ
ฉันเอาหมดเลย
กูดูจูราสสิกพาร์คสิใช่ครับบางทีเราอาจจะแต่งตัวเข้ากับธีมนะแต่ว่าพนักงานขายตั๋วก็ต้องถามเป็นทีไงว่าคุณดูหนังเรื่องอะไรเผื่อเขาซื้อตัวหนังผิดให้ไงแบบคุณแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์มาดูบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องถามไม่ธรรมดา
ปูทะเลตัวใหญ่ของคุณนี่สุดยอดจริง ฮ่าฮ่าไม่เหมือนปูทะเลของคนอื่นเลยราคานี้ 120ฉันรับได้โอ้โห รีบไปหน่อยแล้วรับปากง่ายเกินไปราคาที่ฉันขอคงต่ำไปแต่ว่า ตอนนี้จะขึ้นราคาเลยก็คงไม่ดี
ฮะ
เจ้านายใจกว้างตกลง งั้นเรามาชั่งน้ำหนักกันเลยตกลง
วันธรรมดาในฟลอริดา
โอ้ยแย่แล้ว ฉันลืมไปเลยฉันไม่ได้เอาตาชั่งมา
ฮะ วันโอ้โหโอ้โอ้
ใครจะให้ยืมตาชั่งหน่อยได้ไหมไม่ให้ยืมพวกเรายังต้องใช้จริงด้วย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟลอริดากับออสเตรเลีย
กลัวคนอื่นจะลำบากแต่ก็กลัวคนอื่นจะทำ
แม้แต่จระเข้สามารถเต้นรำกับมนุษย์ได้
ชาวบ้านที่ปกติพูดจาดีๆ
เอาไปเลย 800 ฉาบโอโย Minecraft
เปลี่ยนแปลงจากปูทะเลตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ละคนก็เปลี่ยนท่าทีทันที ไอ้หนุ่มถ้าไม่รังเกียจตาชั่งเก่าฉันก็เอาไปใช้ได้เลยคุณตาเหอ
อ่าฮะ ให้ดอกไม้ เฮ้ย
บ้านคุณตาเหออยู่ไกลจากบ้านฉันเมื่อก่อนเราแทบไม่มีปฏิสัมพันธ์กันไม่นึกเลยว่าคนแรกที่ยอมให้ฉันยืมตาชั่งจะเป็นเขาถือไปเถอะ
เจ๋งเฮ้เขาแต่งงานกันแล้ว เด็กๆเขามีคู่กันแล้ววู้ฮู้
แค่ยืมตาชั่งใช้เองก็ไม่ใช่ของมีค่าอะไรใครๆก็
อ่าเรียบร้อย
ช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือขอบคุณคุณ
เรียบร้อยครับโตเป็นผู้ใหญ่เข้าคุกได้ทันทีเอ้าหนูอายุ17เอง
เท่าแก่ทั้งหมดหนัก 54 ช่างผมลดน้ำหนักตะกร้าให้2
อายุ17เองพี่ อันนี้อะไรนี่ Roblox เข็นหินเหรอ
ช่างคิดให้คุณ52 ช่างเด็กดี
อ๋อ map เข็นหิน
เธอนี่จริงใจนะ
เฮ้ย
นี่
no
โอ้
52 กิโลก็เป็นเงิน6
ลืมปิดการพิมพ์
ลิซ่า
ตอน
เกม
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉันอยู่ใน
นโปเลียน
ก็เป็นอาหารทะเลธรรมดาแบบนี้ฉันจะ
ลืมปิด